ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแถลงข่าวนะครับซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุด ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากนะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์นะครับของปปช.นะครับก็คือผอ.อุทิศบัวศรีนะครับจะมาร่วมแถลงกับเราด้วยนะครับถึงการร่วมมือกันระหว่างมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกับปปช.ในการทำงานวิจัยเพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความโปร่งใสและมีปัญหาคอร์รัปชันน้อยรองศาสตราจารย์ดร.เสาวนีย์ ไทยรุ่งโรจน์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจะเป็นผู้แถลงนะครับของนะครับดัชนีสถานการณ์คอร์รัปชันไทยครับเชิญฮะ
เราจะมีหัวข้อที่เราแถลงประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือความรุนแรงของปัญหา เรื่องของจิตสำนึก และเรื่องของประสิทธิภาพในการที่เรามาร่วมกันต่อต้านการคอร์รัปชันนะคะเรื่องหัวข้อแรกเรื่องความรุนแรงของปัญหาก่อนนะคะถ้าเกิดว่าจะดูเนี่ยนะคะคนตอบว่าความรุนแรงคำถามคือ สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะความปัญหาการรุนแรงเนี่ยมันเทียบกับปีที่ผ่านมายังไงนะคะคนตอบว่าเพิ่มขึ้นมี 63% นะคะ คนตอบว่าลดลงก็มี 10% แต่ว่าคนตอบว่าเท่าเดิม 27% ถามว่าตรงเนี้ยเมื่อเราเทียบกับทุก 6 เดือนที่เราทำนะคะเป็นยังไงบ้าง จะเห็นว่าครั้งที่แล้วนะคะเดือนที่ผ่านมามีคนตอบว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยถึง 70% แต่ว่าไอ้ตรงที่ตอบว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้เหลือ 63% ยังเพิ่มขึ้นอยู่มากกว่าที่บอกว่าลดลงนะคะแต่ว่าไอ้ส่วนที่บอกว่าเพิ่มขึ้นเนี่ยก็น้อยลงกว่าเดือนที่ผ่านๆมานะคะ ในเรื่องของการคาดการณ์ว่าแล้วความรุนแรงเนี่ยในอนาคตเนี่ยท่านคิดว่าในปีหน้าเนี่ยนะคะคิดว่าจะเป็นยังไงนะคะดูกราฟแท่งในหน้าถัดไปเลยนะคะอันนี้จะเป็นกราฟที่เห็นเปรียบเทียบใน 6 เดือนที่ผ่านมาซึ่งเราทำ ครบ 2 ปีกว่ามาแล้วนะคะก็จะพบว่าคนที่ตอบว่าความรุนแรงเนี่ยนะคะในอนาคตจะเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ 48% นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนใหญ่นะคะที่คิดว่ามันจะเพิ่มขึ้น เราก็ไม่ควรจะพอใจแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเดือนที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องของจิตสำนึกและ ทัศนคตินะคะแต่ว่าเราคำถามทั่วๆไปว่าเห็นด้วยหรือไม่ว่าการคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเองนะคะคนตอบว่าไม่เห็นด้วยมีอยู่ 77% ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคนตอบไม่เห็นด้วยมีมากกว่าคนตอบว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะคะโดยที่กราฟแท่งมันจะบอกเราว่า มันจะบอกเราว่าไอ้ 77% เนี่ยค่อนข้างจะคงที่นะคะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะคะคือไม่เห็นด้วยเนี่ยมี 77% นะคะ คราวนี้อีกคำถามหนึ่งนะคะซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตที่ เราไม่ค่อยจะอยากถามเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่ถามเราอาจจะไม่รู้ว่าคนคิดยังไงนะคะเป็นเรื่องของ attitude เรื่องของทัศนคตินะคะถามว่ารัฐบาล ทุจริตแต่มีผลงานนะคะเป็นเรื่องรับได้หรือไม่นะคะ ก็คนตอบว่าไม่เห็นด้วยดีใจนะคะมี 70% นะคะแล้วตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาจากหน้าถัดไปนะคะคนตอบว่าไม่เห็นด้วยเพราะงั้นไอ้การที่เรากระตุ้นแล้วก็ทำความเข้าใจกับสังคมมากขึ้นนะคะทำให้ส่วนนี้มากขึ้นและเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อนะคะ คำถามถัดไปเพื่อจะเช็คอีกครั้งนึงนะคะ อันนี้คำถามนี้ คนตอบเนี่ยก็จะมีสัดส่วนที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าการให้สินน้ำใจหรือเงินพิเศษเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นเรื่องไม่เสียหายนะคะตรงคนตอบว่าไม่เห็นด้วยนี่มี 70% นะคะแล้วก็มีมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการทำให้เราสามารถจะเข้ามาสู่การต่อต้านคอร์รัปชันได้ง่ายๆขึ้นในอดีตนะคะให้สังเกตดูครั้งแรกที่เราทำในธันวา53เนี่ยคนตอบไม่เห็นด้วยมีแค่ 51% แล้วตอนนี้สูงขึ้นมาเป็น 70% บางคนเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้นและเข้าใจมากขึ้นว่าถึงแม้จะเป็นเงินพิเศษสินน้ำใจถึงแม้มันเป็นเงินน้อยแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่นำไปสู่การคอร์รัปชันได้นะคะนี่คือทางที่ดีขึ้นนะคะในหน้าถัดไปนะคะเราจะมาดูถึง การแบ่งช่วงอายุอันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เราทำนะคะเพราะว่ามีสื่อมวลชนหลายหลายแขนงถามแล้วว่าเอ๊ะที่พูดถึง attitude หรือทัศนคตินะคะแล้วถ้าจะดูแล้วเนี่ยกลุ่มไหนมันกลุ่มที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนะคะ ก็โดยเฉลี่ยบอกว่าคนถ้าเกิดคำถามเช่นว่าการทุจริตเป็นเรื่องไกลตัวใช่หรือไม่ นะในอดีตมีคนตอบว่าใช่ไม่เกี่ยวกับฉันนะคะฉันเป็นคนเดินดินธรรมดาท่านทุจริตไม่ได้แล้วก็ปัญหา ของการทุจริตไม่เห็นจะเกี่ยวกับฉันเลยเงี้ยอันนี้ในอดีตที่เราถามมาคนเข้าใจแบบนั้นเนี่ยเป็นสัดส่วนสูงในปัจจุบันเนี่ยนะคะ เราจะดูว่าคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วสัดส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะคนที่อายุมากค่ะยิ่งมากกว่า60เนี่ยจะไม่เห็นด้วยมากนะคะ79 81 80% นะคะเดี๋ยวเขาช่วยเอาไอ้ เมาส์คลิกไปด้วยตรงที่ไม่เห็นด้วยนะคะตรงอายุมากๆอายุ49 ขึ้นไป50 60เนี่ยสัดส่วนที่ไม่เห็นด้วยจะมีมากกว่าคราวนี้มาดูวัยรุ่นบ้างนะคะ สัดส่วนจะเหลือ 58% สำหรับคนที่อายุต่ำกว่า20อันนี้เยาวชนนะคะแล้วก็ ต่ำกว่า30เนี่ย 69% นะคะและไอ้คนที่เห็นด้วยมากเนี่ยจะเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยค่ะเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลยเห็นด้วยว่าเป็นเรื่องไกลตัวเขาเองนะอันนี้เป็นส่วนที่ทางองค์กร ทุกฝ่ายที่ร่วมมือกันควรต้องมาดูกลุ่มเยาวชนมากขึ้นนะคะว่ามันเป็นปัญหาของสังคมปัญหา ของบ้านเมืองและเป็นปัญหาของแต่ละท่านด้วยค่ะในหน้าถัดไป นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดคำถามที่เราเคยกังวลกันว่าถ้ารัฐบาลนะคะทั้งส่วนกลางหรือว่าทั้งท้องถิ่นเนี่ยนะมีผลงานแต่คอร์รัปชันเนี่ยนะคะรับได้ไหมนะคะเพราะงั้นไอ้คนที่รับได้ก็จะมาเป็นเด็กนะคะเพราะงั้นตรงนี้ต้องทำอะไรมากขึ้นในเรื่องเยาวชนนะคะในหน้าถัดไปค่ะ เช่นเดียวกันนะคะทุกเรื่องสอดคล้องกันหมดเยาวชนก็น่าเป็นห่วงสำหรับเรื่องที่จะตั้งเข้าใจหรือว่ามี ทัศนคติที่ถูกต้องนะในเรื่องการต่อต้านคอร์รัปชันค่ะในหน้าถัดไปอะค่ะ ตัวนี้เป็น tolerance index นะคะที่จะบอกว่าคนในประเทศไทยสามารถจะทานทนกับการมีคอร์รัปชันเกิดขึ้นในประเทศมากแค่ไหนนะคะ ที่เคยเรียนอยู่เสมอว่าฮ่องกงตั้งเป้าว่าประเทศเขาต้องได้ศูนย์นะคือคนต้องไม่ทานทนคอร์รัปชันได้เลยจะเป็นเรื่องที่คนรังเกียจมากๆในประเทศเขาแต่ทุกวันนี้เขาได้1นะคะแล้วเขาพยายามตั้งเป้าว่าจาก1จะลดให้0ลดเหลือ0นะคะแสดงว่ายิ่งน้อยยิ่งดีค่ะนะคะแต่ของประเทศไทยก็อยู่ที่3กว่ามาตลอดแล้วถ้าเกิดจะเทียบเดือนนี้ก็ยังทานทนได้มากค่ะเพราะงั้นเป็นอันที่เราไม่ควรจะพอใจนะคะเพราะตัวเลขขึ้นไปทานทนได้สูงอยู่ 3.3 ค่ะ ประสิทธิภาพบ้างนะฮะหัวข้อต่อไปประสิทธิภาพการต่อต้านคอร์รัปชันเราก็ถามหลายส่วนนะรัฐบาลนะคะคนก็ตอบว่ามีประสิทธิภาพปานกลางนะคะอันนี้มากที่สุดคือ 38% นะคะแต่ตรงที่มาดูเปรียบเทียบกันนะคะคนที่ตอบไม่มีประสิทธิภาพมีอยู่ 36% แล้วตรงนี้ลดกว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นตอนนี้ทิศทางที่รัฐบาลออกมาประกาศ ยุทธศาสตร์หรือว่าออกมาแสดงให้เห็นว่าสนใจเรื่องคอร์รัปชันต่อต้านคอร์รัปชันมากขึ้นนะคะทำให้ภาพลักษณ์ในเรื่องนี้ว่าคนเอาใจใส่รัฐบาลเอาใจใส่เนี่ยมีมากขึ้นในแง่ของที่ประชาชนมองนะคะ ในแง่ถัดไปนะคะปปช.เองนะคะท่านผอ.อุทิศมันอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่าผลการ survey บอกว่ามีประสิทธิภาพปานกลางมากที่สุด 41% แต่ตัวเลขนี้เป็นยังไงเมื่อเทียบกับในอดีตนะคะมันคงที่นะคะค่อนข้างจะทรงตัวนะคะก็ คนเชื่อว่ามีประสิทธิภาพอย่างน้อยก็สูงขึ้นกว่า 21% แล้วขึ้นมาเป็น 27% นะคะ ในหน้าถัดไป อันนี้เป็นถ้าเกิดเป็นความเชื่อมั่นนะคะจากเมื่อกี้ที่เราดูนะทำเป็นดัชนีจะคะแนนอยู่ที่ 4.2 นะคะของรัฐบาลนะคะเต็ม 10 ค่ะ หน้าถัดไปถ้าเกิดเป็นคะแนนของปปช.และองค์กรอิสระอื่นๆนะอยู่ที่ 5 กว่านะคะเพราะงั้นทิศทางรัฐบาลเนี่ยดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าโดย overall ก็ยังไม่ถึง 5 แล้วก็ยังไม่เท่ากับที่ปปช.และปปช.ได้นะคะ และหน่วยงานอื่นๆได้อันนี้ก็เป็นพวกเอกชนเองนะรวมทั้งหอการค้าเองนะคะแล้วก็ IOD ทั้งหมดและสภาอุดด้วยนะคะก็ตัวเลขก็สูงขึ้นมาอยู่ที่ 5.69 แต่ว่าไม่ได้สูงสุดนะคะต่ำกว่าปี 54 ค่ะ ในเรื่องของความเชื่อมั่นต่อผู้ประกอบการเองอันนี้ก็มีคนจะบอกเสมอว่าถ้าผู้ประกอบการเองหัวไม่จ่ายหรือตัวเองหยุดจ่ายเท่านั้นแหละปัญหามันก็จะจบนะคะเพราะงั้นเราต้องถามผู้ประกอบการด้วยว่าคนเขาไม่เชื่อมั่นผู้ประกอบการสามารถจะหยุดจ่ายได้พูดง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้มา ก็อยู่ที่5กว่าแล้วก็ 5.2 เนี่ยนะคะเป็นตัวเลขที่ดีกว่าเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าก็แย่กว่า2หน้าสองครั้งก่อนหน้านั้นค่ะ นะคะสื่อมวลชนนะคะตัวท่านเองได้ 5.4 ค่ะก็มากกว่าเดือนที่ผ่านมาแต่ก็ลดน้อยกว่า2เดือนก่อนหน้านั้นค่ะ ภาคประชาชนอยู่ 5.51 นะคะงั้นภาคประชาชนนี่เป็นภาคที่ได้ ตัวเลขสูงสุดนะคะ การมีส่วนร่วมนะคะอันนี้เราถามคนที่ตอบกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดนะคะยินดีมีส่วนร่วมอยู่ที่ 77% ค่ะ แล้วก็ มากกว่าเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าก็ลดกว่าธันวา54 1 ปีที่ผ่านมานะคะก็จาก 81 หรือ 77 นะคะอันนี้ก็จะผันผวนนะคะตาม การกระตุ้นของเราว่ามีความตระหนักรู้เรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนค่ะในหน้าถัดไปนะคะเอาล่ะคราวนี้มาถึงดัชนีที่เราเรียกว่า CSI นะคะ Corruption Situation Index นะคะในหน้าถัดไปเลยครับอันนี้คงเข้าใจแล้วนะคะว่าคะแนนสูงเนี่ยถือว่าดีนะคะ ค่ะดูตัวเลขเลยค่ะ CSI ของเดือนธันวาคมนะคะอยู่ที่ 3.9 นะคะโดยที่ 3.9 เนี่ยเป็นคะแนนภาพรวมนะคะโดยที่ถ้าดูแบ่งเป็น 3 กลุ่มแล้วข้าราชการเนี่ยจะให้คะแนนสูงนะคะข้าราชการจะรู้สึกว่าประเทศไทยไม่ค่อยจะมีคอร์รัปชันมากแต่ว่าคนที่ให้คะแนนน้อยคือนักธุรกิจ นะคะเพราะว่าตัวเองยังต้องเจอการจ่ายอยู่นะคะในเรื่องของเจาะเฉพาะเรื่องการป้องกัน นะป้องกันเนี่ยประกอบไปด้วยคือเราจะเห็นว่าคะแนนอยู่ที่ 4.1 นะคะแต่ป้องกันเนี่ยประกอบไปด้วย2ส่วนในคำถามของเราเรื่องเกี่ยวกับการโปร่งใสและประสิทธิภาพในการทำงานของภาครัฐ กับอีกส่วนหนึ่งเป็นการปรับปรุงขั้นตอนกฎระเบียบเพื่อให้จะอุดช่องโหว่ในการที่จะทำให้เกิดการคอร์รัปชันได้ใน2คำถามนี้จะมีทั้งปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคตนะคะในเรื่องของความโปร่งใสและประสิทธิภาพการทำงานภาครัฐอยู่ที่ 3.6 นะคะซึ่งตรงนี้ในปัจจุบันจะต่ำกว่าในอนาคตซึ่งอยู่ 4.1 นะคะแต่ว่าเมื่อเทียบกับเรื่องความโปร่งใสกับเรื่องการปรับปรุงขั้นตอนกฎระเบียบเนี่ยนะคะคะแนนที่ได้ก็คือว่าความโปร่งใสของประสิทธิภาพและประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยได้คะแนนสูง ไม่เท่ากับการปรับปรุงกฎระเบียบขั้นตอนซึ่งได้4กว่าค่ะ ค่ะในหน้าถัดไปเลยนะคะ ค่ะส่วนเรื่องอันนี้เป็นเรื่องของการปราบปรามนะคะการปราบปรามคะแนนนี้อยู่ที่ 4.3 นะคะแล้วก็ตอนนี้ประชาชนรู้สึกว่าการปราบปรามเนี่ยมันมีประสิทธิภาพรู้สึกก็ถูกใจมากขึ้นเทียบกับ6เดือนที่ผ่านมานะคะแต่ว่าการตรวจสอบและการลงโทษไม่เป็นที่พอใจนะคะยังได้ 3.7 นะคะแต่ส่วนที่เป็นแนวโน้มเนี่ยประชาชนมั่นใจว่าอนาคตเนี่ยมันคงจะดีขึ้นคะแนนไปอยู่ที่ 5.3 แต่ว่าก็คนจะมั่นใจในอนาคตนะว่าคนจะดีขึ้นนะซึ่งตัวเนี้ย แต่ว่ายังถึงแม้จะเกิน5นะคะแต่ยังต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาค่ะ ค่ะในหน้าถัดไปเลยนะคะจิตสำนึกบ้างอันนี้ก็สำคัญเป็นเรื่องของระยะยาวนะคะ คะแนนในการสร้างจิตสำนึกอยู่ที่ 4.4 ถือเป็นคะแนนที่สูงเมื่อเทียบกับ3กว่าของความรุนแรงของปัญหานะคะแต่ 4.4 นี้แบ่งกันเป็น2ส่วนคือ ความตระหนักรู้ของความสำคัญของปัญหาอยู่ที่ 4.3 นะคะแต่การสร้างจิตสำนึกหรือว่าแนวโน้มการที่ปลูกจิตสำนึกของการทำงานทุกภาคส่วนเนี่ยนะคะคะแนนจะสูงสุดอยู่ที่ 4.7 ในอนาคตนะเพราะงั้นคิดว่าอันนี้คงต้องพยายามสร้างนะคะมั่นใจว่าอนาคตจะดีขึ้นค่ะ คราวนี้หัวข้ออันนี้นะคะเป็นการประเมินนะคะ ประเมินจากงบประมาณเพราะว่าความเสียหายของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันผูกพันอยู่กับเรื่องของงบประมาณที่ออกมา ของภาครัฐนะคะเพราะฉะนั้นการประเมินคำถามนี้มันต้องมาจากคำถามเบื้องต้นก่อนว่าเฉพาะกลุ่มตัวอย่างที่เป็นนักธุรกิจและทำงานกับภาครัฐนั้นนะคะ ต้องจ่ายในปัจจุบัน กี่เปอร์เซ็นต์ต้องจ่าย คนกลุ่มตัวอย่างกลุ่มนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ต้องจ่ายนะคะ 76.9% นะคะเมื่อทำงานกับภาครัฐต้องจ่ายเงินเป็นกรณีพิเศษนะคะให้กับข้าราชการและนักการเมืองที่ทุจริตนะคะ ตัวเลขตรงนี้ถ้าเกิดเทียบกับครั้งที่แล้ว 6 เดือนที่แล้วอยู่ที่ 80 กว่า นะคะอยู่ที่ประมาณ 8 80 82 นะคะเพราะงั้นถือว่าตรงนี้ก็คนตอบว่าต้องจ่ายเนี่ยมีอยู่น้อยลงนะคะ แต่ว่าสัดส่วนของเงินวงเงินที่จ่ายนะก็ยังสูสีกับ 6 เดือนที่ผ่านมา โดยส่วนใหญ่นะคะไปกระจุกตัวว่า ประมาณ 38.5% นะคะจ่ายเป็นสัดส่วนสูงเลยของรายรับนะคะก็คือมากกว่า 25% นะ แล้วก็สัดส่วนอันนี้ก็พอๆกับ ในอดีตที่ผ่านมานะจะเห็นได้ชัดว่าตั้งแต่ปี 53 55 และ 56 นะคะ คนที่จ่ายเนี่ยจะจ่ายเป็นสัดส่วนสูงกว่า 25% ทั้งสิ้น ถ้าเกิดมหาลัยเคยทำวิจัยเรื่องนี้มาเนี่ยในอดีตที่ปี 42 ปี 46 เพราะงั้นจ่ายประมาณสูงสุดประมาณ 6-10% เท่านั้นค่ะ ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นวงเงินประมาณนี้เนี่ยเราทำ scenario ให้ดูนะคะ ในปี 56 เนี่ยวงเงินงบประมาณของชาติเนี่ยมีประมาณ 2.4 ล้านล้าน นะคะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือเป็นการลงทุนงบ ค่าที่จะต้องจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์แล้วก็สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายประมาณ 287,000 ล้านบาท ล้านล้านบาท นะคะล้านล้านหรือล้าน
ล้านล้าน
ล้านล้านนะคะหน่วยล้านบาท หน่วยล้านไม่ได้หน่วยล้านล้าน
อ๋อ200,000 ล้าน
200,000 ล้านบาทนะคะงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจนะคะอันนั้นเป็นของภาครัฐอันนี้รัฐวิสาหกิจอีก 650,000 กว่าล้านนะคะรวมกันเป็นงบครุภัณฑ์สิ่งปลูกสร้างของภาครัฐกับงบของรัฐวิสาหกิจรวมกันประมาณ 900,000 กว่าล้านนะคะ ถ้าเกิดอัตราคอร์รัปชันเนี่ยประมาณ 25% ที่ถูกชักหัวคิวไป จะสูญเสียงบประมาณตรงนี้ไปถึง 235,000 กว่าล้านนะคะแต่เมื่อกี้เรา survey เราบอกว่าเขาบอกว่าเขาจ่ายเกินกว่า 25% ที่ต่างว่าจ่าย 30% วงเงินจะเป็น 280,000 ถ้าจ่ายถึง 35% วงเงินจะเป็น 300,000 กว่าล้านนะคะแล้วตรงนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของงบประมาณเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ GDP คะ ค่ะ ถ้าเกิดวงเงินนะคะอยู่ที่ 25% ของการชักหัวคิวนะคะจะเป็น 203,000นะคะจะเป็น 9.8% ของงบประมาณนะคะรายจ่ายทั้งหมด และจะเป็น 1.8% นะคะของ GDP นะคะแต่ว่าถ้าเกิดสูงไปถึง 35% แล้วเนี่ยนะคะ เนี่ยการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยจะวงเงินสูงประมาณ 13.5% 0.75% ของงบประมาณ และสูงถึง 2.6% ของ GDP นะคะทั้งหมดนี้คือจะให้เห็นความเสียหายถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงนะคะนี่คือส่วนของชาติที่จะเสียหายไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
คือเพื่อความชัดเจนนะอธิการได้พูดชัดแล้วแต่ว่าผมอยากจะเพื่อทำให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ คือจุดสำคัญในการที่เราดู CSI เนี่ยผมขอไปหน้าที่ 8 นะฮะ เวลาดูเนี่ยคือเราทำการสำรวจทุก 6 เดือนเนี่ยเพื่อจะดูสถานการณ์แล้วก็จะได้มอบ นะครับข้อมูลต่างๆให้กับองค์กรเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันเพราะฉะนั้นแต่เวลาดูเนี่ยเราจะเทียบที่อธิการมองเนี่ยคือจะเทียบจากปี 53 54 และ 55 คือถ้าเทียบเป็นปีเนี่ยคือมองเดือนธันวาแต่ถ้าดูจุดการเปลี่ยนแปลงของการสวิงในแต่ละกลางปีเนี่ยมันอาจจะดูได้นะครับแต่ว่าถ้าเวลาเทียบเนี่ยเราเทียบแบบนั้นสังเกตนะสิ่งที่อธิการบดีชี้ไปเนี่ย ก็คือสถานการณ์คือตัวเลขเพิ่มขึ้นเนี่ยมันลดลงแต่ความหมายคือมันยังเพิ่มครับ คือแม้ว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นมันลดลงนะ แต่ความหมายคือมันยังเพิ่มเราต้องการเห็นสีเขียวคือลดลงเนี่ยเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับเพราะสังเกตนะครับว่าแนวโน้มของการ คนมองว่าความรุนแรงของการคอร์รัปชันเนี่ยยังมองว่ามันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอยู่ แต่โชคดีคือมันเพิ่มในอัตราที่ชะลอลงบ้าง นะครับเพราะคนยังห่วงใยในเรื่องเกี่ยวกับการคอร์รัปชันนะครับยังห่วงใยสูงผมขอไปสั้นๆในหน้าที่15นะครับเพื่อเห็นภาพนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่หน้าที่15เนี่ยอยากจะฉายภาพให้เห็นนะครับว่าจุดเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่ทำออกมาแล้วเนี่ย องค์กรเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันที่หอการค้าไทยและก็องค์กรสมาชิกเนี่ยนะครับเข้ามา จะสังเกตว่าใน CSI จะเห็นชัดว่าการสร้างเครือข่ายเนี่ยทำได้ดีขึ้นปัญหาคอร์รัปชันเดี๋ยวผอ.อุทิศคงจะได้เติมนะครับว่ามันจะต้องเริ่มต้นทำเป็นขั้นเป็นตอนแต่ขั้นที่ดูสำเร็จคือทัศนคติของคนเริ่มที่จะมองเห็นว่าการคอร์รัปชันนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ นะรับไม่ได้ และที่ชัดเจนก็คือคนที่เป็นคนที่เริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการทำงานโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่มีอายุเยอะเนี่ยจะรับไม่ได้แต่เยาวชนอาจจะมีบางส่วนที่เราจะต้องเข้าไปดูแล และแก้ไขนะครับในเรื่องทัศนคติขอหน้าที่43ครับ หน้าที่43เนี่ยตัวรายละเอียดเนี่ยจะชี้ชัดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวดัชนีคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ ตัวเลขเนี่ยดูดีขึ้น และตัวเลขที่เราทำคือ 3.9 เรากำลังที่มีแนวทางที่จะเปลี่ยนตัวเลขเป็น 100 นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Transparency Index ของธนาคารโลกเนี่ยเขาใช้ก็คือตัวเลขก็คือ 37 ประเทศไทยอยู่ได้คะแนน 37 คือสอบตกจาก 50 ของเราคือ 39 นั่นแหละถ้าไปเทียบกับ Transparency Index แต่ของเรายังใช้สเกล 10 อยู่เรากำลังคิดว่าปีหน้าเราจะปรับให้ได้ตามมาตรฐานสากลนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนของเราเนี่ยก็อยู่ในลักษณะที่สอบไม่ผ่าน นะฮะแต่ว่าเป็นคะแนนที่ดีขึ้น แต่สังเกตนะครับคะแนนที่ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นคะแนนของการป้องกัน คะแนนของการปราบปรามและคะแนนของการสร้างจิตสำนึก เพราะสังเกตว่าเราวางรากฐานการต่อต้านคอร์รัปชันได้ดีขึ้นตัวเลขเนี่ยการวางรากฐานจากเครือข่ายการต่อต้านคอร์รัปชันจากการทำงานปปช.และหลายส่วนร่วมกันเนี่ยมันเป็นการวางรากฐานที่ดีขึ้นเป็นลำดับ ตอนเดือนมิถุนายนกรกฎาคมท่านนายกรัฐมนตรีประกาศยุทธศาสตร์นะครับป้องกันคอร์รัปชันเป็นนโยบายของรัฐและรัฐบาลถ้าให้การดูแลในเรื่องนี้เนี่ยไอ้แนวทางในการป้องกันเนี่ยจะดีขึ้น แต่สังเกตว่าในมุมมองของประชาชนจะเป็นอันเดียวที่อยากจะเห็นความมุ่งมั่นของรัฐบาลมากขึ้นกว่านี้เพราะคะแนนของรัฐบาลที่เขาเชื่อมั่นเนี่ยเพียงแค่ 4.2 ต่ำกว่า 5 นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลแสดงความมุ่งมั่นมากขึ้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาจะทำได้ชัดเจนขึ้นเพราะคะแนนปัญหายังอยู่ต่ำนะครับ3เองอันอื่นขึ้น4ละเพราะปัญหายังเป็นปัญหาที่จะต้องดูแลและก็เยียวยาแก้ไขผมขออนุญาตที่ไปหน้าที่ 49 จะชี้เห็นนะครับว่าในการมองตัวเลขเนี่ยเรามองว่าเกิน 5 คือผ่าน ตัวเลขทุกอันยิ่งสูงยิ่งดียกเว้น Tolerance Index นะครับซึ่งยิ่งต่ำยิ่งดีที่การทานทนต่อคอร์รัปชันซึ่งตอนนี้อยู่ใกล้เคียง3เนี่ยแต่หน้านี้เนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีตัวเลขเดียวที่ผ่านครับ คะแนนเกิน 5 ก็คือในเรื่องของการสร้างเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งมีแนวโน้มดีวันดีคืน เพราะนี่คือการวางรากฐานนะครับของประเทศแต่นี้ขออนุญาตไปภาพในหน้าสุดท้าย ปัญหาคอร์รัปชันนั้นแน่นอนว่าสิ่งที่กลุ่มตัวอย่างตอบแบบสอบถามห่วงใยในเรื่องของการใช้เงินในอนาคต ไม่ว่าเป็นโครงการต่างๆที่ภาครัฐดูแลอยู่คนห่วงนะครับไม่ได้บอกว่ามีคอร์รัปชันนะ คนห่วงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านจำนำข้าว คนห่วงเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ 3.5 แสนล้านและคนห่วงเรื่องการลงทุนเพื่ออนาคต 2 ล้านล้านบาทนั่นคือคนห่วงเพราะคนจึงห่วงแนวโน้มของการคอร์รัปชันว่าอาจจะ มีได้ถ้ารัฐบาลไม่ดูแลอย่างรัดกุมและโปร่งใส จะสังเกตนะครับว่าเงินที่มันทะลักเข้ามาหลายล้านล้านบาทเนี่ยองค์กร เครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันเพิ่งบอกออกไปว่ามีรายงานจากโลกเลยบอกว่าไทยนั้นส่งออกไปในช่วง10 ปีคือเงินไหลออกไปอยู่หมู่เกาะต่างๆเนี่ย2ล้านล้านบาทนะครับ10 ปี2ล้านล้านบาทซึ่งตัวเลขแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะที่อธิการบดีบอกเนี่ยคือตัวเลขของการสูญเสียจากการคอร์รัปชันเนี่ยปีละ 2-3 แสนล้านบาทนั่นคือความสูญเสีย นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับว่ากระบวนการต่างๆมันอาจจะมีทั้งยาเสพติดหรือการคอร์รัปชันจากงบประมาณแต่มันรวมๆกันเนี่ยแสดงว่าเห็นว่าพื้นที่สีเทาเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องช่วยกันดูแลแก้ไขต่อไปสังเกตว่าสิ่งที่คนเนี่ยต้องการในการบริหารจัดการของรัฐในเอกสารใน CSI จะบอกเลยครับนั่นคือการช่วยให้มีความโปร่งใสในการทำงานของรัฐ สังเกตนะครับจะมีสไลด์อยู่หน้าหนึ่งทีมงานช่วยดูด้วยว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความโปร่งใสการทำงานของภาครัฐในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามนะครับ สไลด์ตรงนี้เนี่ยจึงถือว่าการเริ่มต้นในเรื่องของการดูแลเนี่ยหน้าเมื่อกี้เนี่ย การโปร่งใสและประสิทธิภาพการทำงานของรัฐเนี่ยปัจจุบันยังไม่เด่นชัดนักยังต่ำกว่า 5 แต่แนวโน้มดูดีขึ้นถ้ารัฐมีกระบวนการที่ทำงานโปร่งใสตามยุทธศาสตร์การทำงานโปร่งใส ภาครัฐมีความโปร่งใสในการทำงานการตรวจสอบการกำกับทำได้อย่างดีปัญหาคอร์รัปชันจะลดลงครับ ผมว่านี่คือเหตุผลครับที่ทำให้ณวันนี้เนี่ยอธิการบดีมอบหมายให้มหาวิทยาลัยการค้าไทยโดยศูนย์พยากรเนี่ยเราทำงานร่วมกับปปช.ก็คือทำดัชนีตัวใหม่ของประเทศไทยนะครับซึ่งเป็น Thailand Model ก็คือ Integrity and Transparency Assessment คือดัชนีที่วัดความโปร่งใสและคุณธรรมในการดำเนินงานของภาครัฐบาลนะครับก็อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญผอ.อุทิศบัวศรีนะครับว่า โครงการนี้เนี่ยปปช.ตั้งใจทำอะไรนะครับเพื่ออยากให้สังคมและก็หน่วยงานต่างๆได้รับทราบว่าจะมีโครงการนี้เกิดขึ้นจากปปช.ครับ
ครับขอบคุณครับ ในนามสำนักงานปปชต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะที่ได้โอกาสมา ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับปัญหาที่คุยกันในวันนี้คือปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งเริ่มต้นปีใหม่ก็พอมีความหวังนะฮะแต่ว่าถึงหวังอย่างไรเนี่ยระดับมันก็รุนแรงอยู่นะครับ ผมเรียนว่าก่อนจะเข้าตัวนี้เนี่ยปปชเนี่ยเมื่อวันที่ 30 กันยาเรามีเรื่องค้างมาทั้งหมด 7,955 เรื่องที่อยู่ในมือนะครับ แล้วปีใหม่เนี่ยคงจะรับมาในอัตราเฉลี่ยประมาณ 3,000 เรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย คณะกรรมการปปชก็ให้ความตระหนักนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องประมาณ10,000 กว่าเรื่องในปีนี้จะต้องทำเรื่องบริหารจัดการนะเพราะคำนึงเสมอว่านะความล่าช้าคือความอยุติธรรมนะฮะอันนี้ท่านคณะกรรมการปปชให้นโยบายซึ่งจะตอกย้ำให้ประสิทธิภาพว่าการทำงานของเราพยายามจะเร่ง แล้วการทำงานของปปชคงจะทำงานไม่ใช่หน่วยงานเดียวเพราะว่าภารกิจในการปราบปรามนั้นมีทั้งปปทมีทั้งตำรวจมีทั้งหลายหน่วยอันนี้ก็ต้องมาคุยกันนะฮะซึ่งแนวโน้มนะครับที่จะบริหารคดีเนี่ยคงดีขึ้นนะครับคิดว่าจะดีขึ้นแล้วคงจะเรื่องเหล่านี้ก็คงจะเป็นรูปธรรมภายในเดือนหน้านะครับอันนี้ผมเรียนความคืบหน้านะฮะที่หลายคนนะฮะ ให้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารคดี ส่วนในเรื่องอื่นนะฮะในด้านป้องกันนะครับ เมื่อกี้ดูข้อมูลเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งเรามีอยู่ในระบบการศึกษาอยู่ขณะนี้ประมาณ16 ล้านนะครับซึ่งจะต้องเป็นเจเนอเรชั่นต่อไปนะครับอาจารย์ในการที่จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะต้องดูแลประเทศชาตินะฮะถัดจากพวกเราเนี่ย ในเรื่องนี้ปปชก็ให้ความตระหนักนะครับก็ได้ทำความบันทึกตกลงกับกระทรวงศึกษาธิการเมื่อปลายเดือนธันวาคมที่แล้วโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพงเทพเทพกาญจนาหรือซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับรวมถึง5แท่งหัวหน้าส่วนทั้งหลายไปทำกับปปช เพราะว่า ตระหนักนะครับว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่ที่จะสร้างได้ภายในวันเดียวนะฮะแต่เราเริ่มต้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับแต่สำคัญก็คือการเริ่มต้นและการเริ่มต้นที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วง นอกจากนั้นนะครับเราก็ปปชเนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือนะฮะก็ขอความร่วมมือและก็ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยการค้าไทยในการที่จะต้องจัดทำตัวชี้วัดขึ้นมานะครับที่ท่านอาจารย์ธนวัฒน์พูดก็คือเรื่อง ITA ที่เราเรียกเนี่ยนะฮะว่าชื่อย่อนะฮะ Integrity and Transparency Assessment เนี่ยนะครับในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสการดำเนินงาน ผมเรียนว่าการปฏิบัติเจ้าหน้าที่ มี กฎเกณฑ์ในการปฏิบัตินะครับในระดับสากลมันปรากฏอยู่ในอนุสัญญาสหประชาชาติซึ่งประเทศเราก็ต้องพัฒนาไปถึงจุดนั้นนะมีมาตรฐานทุกอย่าง เครื่องมือตัวนี้จะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจะทำให้รู้สภาพนะครับว่าประเทศเราของเราอยู่ขณะนี้อยู่ในระดับใด ในกับมาตรฐานสากล แล้วก็จะมีการจำแนกไปตามหน่วยงานนะครับนี่คือเป้าหมายว่าทั้งราชการส่วนกลางภูมิภาคท้องถิ่นเนี่ยแต่ละหน่วยจะรู้สภาพเลยว่าขณะนี้ status เป็นอย่างไร แล้วมันจุดอ่อนตรงไหนในการที่จะยกระดับเข้าไปสู่มาตรฐานเพราะต่อไปการทำงานของภาครัฐก็ดีนะครับแม้กระทั่งภาคเอกชนดีต้องเข้าสู่มาตรฐานสากลเพราะว่าอาเซียนก็จะเปิดในปี 58 ทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์สากลอยู่นะครับ รายละเอียดนั้นก็จะมีการวัดสองอย่างที่สำคัญก็คือวัดในเรื่องของระบบการทำงานใช่ไหมฮะอาจารย์นะครับ แล้วก็วัดเรื่องตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ดูตัวจริยธรรม จริยธรรมก็คือวิธีปฏิบัติต่อคนที่มารับบริการนะหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเอง อันนี้นะว่ามีมาตรฐานหรือไม่ ซึ่งดู ผลเสนอเมื่อกี้นะครับว่าทางภาคเอกชนเองเนี่ยบอกว่า 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ลดลงนิดหนึ่งนะครับว่ายังยินดีจ่ายอยู่เนี่ยผมว่าก็ปวดหัวเหมือนกันนะฮะอาจารย์ ว่าตรงนี้มันต้องลดลงนะครับ นะฮะทางภาครัฐเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์อะไรมากนะครับ แต่ว่าทางมันจะสำเร็จได้เรื่องนี้เนี่ยตัวคอสตัวนี้มันจะลดภาคเอกชนก็ต้องร่วมมือด้วย เพราะฉะนั้นมันจะรู้สถานภาพนะครับ จะต้องมีการประเมินนะครับ แล้ว คาดว่านะครับประมาณหลังเดือนมีนาก็คงจะได้มีการรายงานความคืบหน้า